มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบแปด ถึง ข้อที่ ยี่สิบสาม ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ดังนั้น จงฟังความหมายของอุปมาเรื่องผู้หว่านเถิด เมื่อคนหนึ่ง ฟังพระวาจาเรื่องพระอาณาจักรและไม่เข้าใจ มารร้ายก็มาและถอนสิ่งที่หว่านลงในใจของเขาไปเสีย นั่นได้แก่ เมล็ดที่ตกริมทาง เมล็ดที่ตกบนหิน คือผู้ฟังพระวาจาและมีความยินดีรับไว้ทันที แต่ เขาไม่มีรากในตัว จึงไม่มั่นคง เมื่อเผชิญความยากลำบาก หรือถูกเบียดเบียนเพราะพระวาจานั้น เขาก็ยอมแพ้ทันที เมล็ดที่ตกในพงหนาม หมายถึงบุคคลที่ฟังพระวาจาแต่ความวุ่นวายในทางโลกความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติเข้ามาบดบังพระวาจาไว้จึงไม่เกิดผล ส่วนเมล็ดที่หว่านลงในดินดี หมายถึง บุคคลที่ฟังพระวาจา และเข้าใจ จึงเกิดผล ร้อยเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างสามสิบเท่าบ้าง คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ ทำให้เราได้ข้อคิดว่าเป็นการง่าย ง่ายที่จะเห็นด้วยกับพระคริสตเจ้าโดยไม่ตั้งใจเชื่อฟัง เป็นการง่ายที่จะประณามความพะว้าพะวงในชีวิตและความหลอกลวงของทรัพย์สิน แต่คุณผู้ฟังครับ ข้อคำถามจึงมีอยู่ว่า วันนี้เรา คิดถูกต้องแล้วหรือที่จะกังวลใจในทรัพย์สินในสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นั่นก็หมายความว่าถ้าเราจะได้ทุกสิ่งแต่ต้องสูญเสียชีวิตฝ่ายจิตแต่ต้องสูญเสียชีวิตนิรันดร สิ่งเหล่านี้ที่เราได้ทำอย่างเช่นวันนี้น่าปรารถนาหรือไม่อย่างไร คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้ฉายภาพให้เราได้เห็น ดินสี่ชนิด ดินสี่ชนิดบ่งบอกถึงปฏิกิริยาท่าทีต่างๆกัน ซึ่งเราอาจมีต่อพระวาจาของพระเจ้า อาจมีต่อพระดำรัสของพระองค์ วันนี้ เรามีปฏิกิริยาต่างกัน เพราะเราต่างอยู่ในภาวะความพร้อมที่ต่างกัน บางคนมีจิตใจที่เข้มแข็ง บางคนมีจิตใจที่ผิวเผิน หากแต่บางคนถูกแทรกแซงด้วยความวิตกกังวล ดินสี่ชนิดจากบทพระวรสารวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็นว่า บางคนก็ตอบสนองด้วยดี คุณผู้ฟังครับ พระวาจาของพระเจ้าวันนี้ ยังรากลึกลงไปในชีวิตของเราแค่ไหน บทพระวรสารวันนี้จึงเป็นข้อคำถามแก่เราว่าเราจัดเป็นดินจัดเป็นดินแบบไหน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์ จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ทุกวัน ทุกเวลา ทุกวินาทีและ ทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทอง ลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้า ขอบพระคุณและสวัสดีครับ